มันลงโปรแกรมอะไรแค่เซิร์ฟเวอร์ โอ้ยยังไม่ทัน ทันไม่ทัน โอ้จริง ถ่ายไม่ทัน ตอนกูถือโทรศัพท์อยู่แม่งก็ไม่ทัน โอ้ไปแล้ว
หนูก็เพิ่งเห็นด้วยว่า เออเห็นเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่หมายถึงว่าเพิ่งเห็นโพสต์วันนี้แต่ว่าที่รถ
ได้ครับ น้ำแบบเออ
เห็นนะอันนี้อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วย
อันนี้น่าจะไม่ใช่น่าจะหิน
อ๋ออันนี้ก็ปู
อ่า
ในรอยตะปูเลยใช่ไหมพี่
อันนี้คือตะปูที่ดึงที่ยังดึงออกมาไม่หมด
อืม
อืม
แจ้งความแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ ติดกันไปแล้ว
ไป
ผมว่าไปแจ้งความผมไม่รู้วางตรงไหนนะ
อ๋อไม่เป็นไร
แต่ถ่ายรูปไป
ดึงหนูดึงไม่ได้
ได้เดี๋ยวส่งได้ครับ
ส่งให้หน่อย ได้
เพราะว่าจะมีรูปหมด ในคืนเกิดเหตุเลยจะมีรูปไอ้ ได้
แล้วเดี๋ยวทางเราก็จะว่ากัน
ได้ เกิดที่ไหน
เหตุเกิดที่
เหตุเกิด ซีคอนบางแคครับซีคอนบางแค เป็นลูกถ่าย
โอเค ตัวหลายตังค์เลยพี่ หลัก
ไม่กลัว
หนูอ่ะตามพี่
นี่ก็เป็นเพื่อนอยู่
น่าจะเป็นเฟซพี่ไหมพี่อัญชลีอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนั่นแหละหนูตามมานานแล้วเพราะว่าหนูอยาก แล้วพี่เอาหน้าหนูไปลงอย่างเงี้ยแต่พี่ไม่ได้เห็นตอนหนูเอาตะปูไปวางอะอย่างนั้นอะพี่อาจจะต้องเบลอนิดนึงเพราะว่ามันไม่เห็นการกระทำชัดเจนแต่ถ้ามันเห็นการกระทำชัดเจนอะเราก็สามารถลงได้พี่
นะ
AirDrop ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนนะว่ามัน รูปกับคลิป
นามสกุลเลยค่ะ
กระจ่างพุ่มครับ
อายุเท่าไหร่คะ
47
พอพี่อ่ะ
ได้รูปมาได้คลิปมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครในงาน จนต้องแบบว่า
ก็ การค้าไปด้วย ก็กลับ
อืม ที่เกิดเลยนะจะให้ผมดูตัวโมโหก็ได้
แจ้งสพยังไง
จะติดล้อกับ อันนี้เป็นเม่นเลยนะอย่างนี้เลย
อืม อย่างนี้เลยใช่ไหมคะเอามาดู อืม
อ๋อติดอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่
ตีเนียนแต่มันคือมาสั่ง
อืม
เดี๋ยวส่งให้
ยางไม่กลัวพี่กลัวอุบัติเหตุ
นี่คือผู้ต้องสงสัยใช่ไหมพี่ที่เห็น
ที่
ลุกมาจากรถเลย
ใช่
ใช่ว่าตัวนั้นคือตัวใหญ่
ครับ
ตัวนั้นนำเข้ามา
น่ารักมากเลยหนูเห็นพี่เออหนูเฮ้ยน่ารักอ่ะเมนคูนใช่ปะ
ใช่ไหม
ดูนะ
เพราะว่าคนไทยก็มี คนไทยก็ เยอะหน่อย เพราะว่า
ด้วยราคาสูงด้วยใช่ไหม
ราคาสูงด้วยแล้ว
แบบแมวสวยมากน่าดูกัดไลค์กัดไลค์ตลอด เลี้ยงพันธุ์เดียวกันนะคะ เลี้ยงไม่ได้ไง
หนี
หนูไม่มีเวลาด้วยรู้
เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยวันนั้นไปทำอะไรอะครับ
อ๋อวันนั้นไปประกวดแมวครับ
อ่าครับ
ประกวดแมว2 วันวันที่ 4วันที่ 5ครับ
ครับ
อ่า
อ่าแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่
วันที่ 5วันสุดท้าย
ครับ
ครับผมก็ผมเก็บของ คือเพื่อที่จะกลับแล้วตอน 3 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็ไปที่รถพอไปที่รถเสร็จ ขับรถออกมาจากช่อง
ครับ
ได้สักนิดเดียวก็รู้สึกว่ารถมันผิดปกติ ก็เลยจอดเลยแล้วลงไปดู
ครับ
ก็เจอตะปูอยู่ที่รถครับเจอตะปูอยู่ที่รถ2
อืม
ล้อเลย2 ล้อหลัง
ครับ
แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่ ช่องจอด นะครับก็ไปเจอตะปูอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ติดที่ล้อรถไป
อืม
ฮะ ก็เลยแจ้งรปภให้รปภมาดูรปภก็มาช่วยดูของห้างนะครับมาช่วยดูมาช่วย อำนวยความสะดวก ครับมาดูแล้วก็ แนะนำให้ไปแจ้งความ
ครับ
แล้วก็จะ เอากล้องวงจรปิดให้ดูครับ แล้วก็คืนนั้นเขาบอกว่าคืนนั้นเดี๋ยวเขาจะดูให้ตั้งแต่คืนนั้นเลย
อืม
วันรุ่งขึ้นให้ไปแจ้งความแล้วก็ นำใบบันทึกประจำวันมารับ คลิปวิดีโอทั้งหมดของครับผม
ครับพี่ลักษณะตะปูอะมันเป็นยังไงพี่เห็นบอกมี
เป็นตะปู1
กาว
นิ้วครับ1 นิ้ววางติดอยู่กับกาว 3M
อืมอันนี้แหละที่เรามั่นใจเลยว่าต้องมีคนวางแน่นอน
ฮะ ใช่เรามั่นใจเลยเพราะว่ามันถ้าเราโดนตะปูธรรมดามันจะน่าจะสักตัวเดียว 2 ตัวเต็มที่ก็2
ไม่ได้บังเอิญใช่ไหมพี่ ครับ ครับ
ตัวแต่นี่มันโดน2 ล้อ2 ล้อเลยแล้วโดนประมาณสัก ล้อละ10 10 20 ตัว
โอ้
ครับเราก็เลยเดินกลับไปดูด้วยพอเดินกลับไปดูเสร็จเห็นที่มันยังไม่ได้โดนเหยียบนะ
ครับ
ตรงนั้นก็อีก1 แผง
อืม
ที่เขาทำเอาไว้ครับ
ที่โดนทั้งหมดสองล้อใช่ไหมพี่
โดนทั้งหมด2 ล้อครับ
ครับ อ่าที่จากที่ดูเราคิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากอะไรอะพี่
ตอนแรกไม่ทราบสาเหตุเลย
ครับ
ไม่ทราบเลยว่าเราไปทำอะไรให้ใคร นะเราก็มาประกวดแมวปกติของเราอยู่แล้ว
ครับ
ครับพอเลิกงานเราก็เลิกงานจบเราก็ขนของกลับบ้าน
อืม
ก็มันก็ไม่มีอะไรเหตุการณ์อะไร
ครับ
แต่งานนี้มาโดนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราโดนเรื่องอะไร
คิดว่าเป็นคู่แข่งอะไรไหมพี่ เป็นไปได้ไหม
คือ ช่วงเวลานั้นเราไม่คิดอะไรเลยเราไม่คิดอะไรถึงพอเราได้คลิปมาเนี่ยเรายัง
ครับ
เห็น รูปคนร้ายเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่าใคร
อืม
เพราะเราไม่ได้สงสัยใครคือเราก็แบบ ไอ้คนนี้เป็นใครเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
จนส่งคลิปเนี่ยไปให้น้องอีกคนหนึ่งดูช่วยกันดู
ครับ ครับ
น้องเขาถึงระบุตัวตนได้ว่าเป็นคนในงาน ครับ
แล้วเขารู้จักไหมครับน้องที่
น้องคนนั้นเขาก็พอรู้จักว่าเป็นใคร
เขาทำงานอะไรอะพี่
ทำงานอะไรอันนี้ไม
ไม่แน่ใจนะไม่ได้ทำอยู่วงการแมวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
่ คือน่าจะทำฟาร์มแมวอะไรเหมือนกันนั่นแหละแต่งานประจำหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถามเจาะลึกเข้าไปถึงขนาดนั้น
ครับ
ครับ
ตอนนี้ซ่อมรถเรียบร้อยแล้วนะพี่
ตอนนี้ซ่อมแล้วครับเพราะว่ารถต้องจอดทิ้งเอาไว้ที่นั่นเลยเอากลับไม่ได้
ยัง ครับ
ฮะแล้วต้องโทรเรียกน้องมารับแมวกลับไปด้วยเพราะว่าแมวติดอยู่ที่ชั้นจี
ครับ
ฮะมันร้อนมากเลยนะครับแมวกลับมาก็ป่วยเลยครับ
ระแวงไหมพี่ตอนนี้ยังระแวงอยู่ไหม
ตอนนี้ระแวงไหมก็มีระแวงบ้างนะแต่อาจจะต้องแบบ ต้องเช็คดูดีๆ
ครับ
นะก่อนที่จะขึ้นรถเนี่ยเราต้องอาจจะต้องเช็คดูดีๆว่ารถเรามีอะไรหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ตอนนี้พี่แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อย
ตอนนี้แจ้งความนะครับดำเนินคดีครับ
ครับ
ฮะก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่ ตอนนี้ เสร็จเรื่องสืบสวนแล้ว
ครับ
ฮะตอนนี้กำลังอยู่เข้าเรื่องสอบสวนครับ
พี่แล้วแมวที่เรามีนี่เราทำขายส่งออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่หรือว่า
ใช่ครับแมวเป็นแมวที่ส่งออกครับ
ครับ
ส่งออกด้วยแล้วก็ในประเทศนี้ก็ขาย ครับ
โอเคนะ
อยากฝากอะไรถึงคู่กรณีบ้างไหมคะ
อยากฟัง
ฝากถึงคู่กรณีคงไม่ฝากอะไรถึงเขานะครับเพราะว่า น่าจะต้อง ไป
ดำเนินคดี
ดำเนินคดีกันเป็นไปตามกฎหมาย
เพราะเราก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขาเนาะ
นะครับเพราะเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขา รู้จักเรายังไม่เคยคุยกับเขาดีกว่า
ครับ
ขนาดผมประกวดมาเป็น10 ปีผมยังไม่เคยเจอเขาผมจำหน้าเขายังไม่ได้เลย
อืม
ฮะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมไป สร้างความโกรธแค้นอะไรของเขาหรือเปล่าผมว่าเนี่ยนี่ผมก็ไม่ทราบจริงๆครับ
คิดว่าเขาทำเกินกว่าเหตุไหมคะ
เกินครับเกินกว่าเหตุ ถ้าเจาะยางรถเนี่ยคืออย่างเงี้ยเกินแล้วกรีดรถผมดีกว่า
อืม
กรีดรถอะไรก็ได้แต่มันแบบมันเป็นความปลอดภัยอ่ะ
ใช่
มันเกี่ยวกับความปลอดภัย
ถ้าวันนั้นบังเอิญเราไปขับไปแล้วแล้วยางเราไปมัน
ใช่ถ้าวันนั้นเราออกไปแล้วเราไม่รู้ตัวเราออกไปแล้วเราใช้ความเร็วอ่ะ
ครับครับ
มันจะเกิดอุบัติเหตุคนเดือดร้อนจะเยอะ
อืม
ครับ
นอกจากตัวพี่เองแล้วจะมีคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็แมวด้วยแมวที่จะต้องแบบแล้วแมวสองตัวแมวเด็กสองตัวนี่คือ
แมวด้วย
ต้องส่งแล้ว
ครับ
ส่งไปมาลดีฟแล้วครับก็มีเจ้าของแล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมามันก็เสียหายเยอะนะครับฮะ